Where inflation is and isn't ตัวเลขนี้มาจากสำนักงานสถิติของรัฐบาลสหรัฐ และเป็นตัวเลขนับตั้งแต่ปีนี้ในเดือนมีนาคม เป็นตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ ซึ่งเขาให้ดูเลยว่าอัตราราคาสินค้าของสินค้าประเภทใดสูงขึ้น คุณดูสิ สิ่งที่ทำให้พลเมืองชาวอเมริกันเดือดร้อนคืออะไร ราคาการซื้อประกันรถยนต์ แล้วประกันเนี่ยไม่ซื้อก็ไม่ได้ มันเป็นไฟบังคับ ประกันรถยนต์ราคาสูงขึ้นใน หนึ่ง ปีที่ผ่านมา เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์คือถูกบังคับอะถ้ามีรถยนต์ก็ต้องซื้อประกันเพราะว่าซ่อมรถยนต์มันแพง ประกันรถยนต์ในสหรัฐราคา เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่าเช่าฮะค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ สี่เปอร์เซ็นต์ที่พักอาศัยราคาบ้านเนี่ย สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ค่าใช้จ่ายด้านการเรียนหนังสือ ซึ่งรวมหมดรวมหมดเลยนะฮะทุกอย่างเอกชนรัฐบาลเฉลี่ยออกมาเรียนพิเศษไม่พิเศษ ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ก็คือค่าเทอมค่าเล่าเรียนทั้งหมดรวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งเกี่ยวกับการศึกษาด้วย รองลงมาก็จะเป็นอาหาร อย่าคิดว่าอาหารเนี่ยไม่ได้ทำให้คนยากจนลงนะฮะเอาจริงแล้วการปรับไลฟ์สไตล์ของคนซึ่งกินอยู่ข้างนอกบ่อยๆเนี่ยในเมืองไทยกับในเมืองนอกไม่เหมือนกันนะฮะคืออันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าในประเทศไทยเนี่ยโชคดีนิดนึงคือบางทีเนี่ยเรามองไม่เห็นถึงสิ่งที่เราเจออยู่ทุกวี่ทุกวัน คือในประเทศไทยอ่ะการซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารเองที่บ้านเนี่ยใช้ต้นทุนสูงกว่า การซื้ออาหารกินข้างนอกเป็นกล่องๆหรือแม้กระทั่งการซื้ออาหารในร้านสะดวกซื้ออย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น หรือ Lawson อะไรเงี้ยนะการซื้ออาหารสะดวกซื้อในร้านสะดวกซื้อโดยทั่วไปสำหรับชนชั้นกลางเนี่ยถูกกว่าการซื้อวัตถุดิบมาทำที่บ้าน แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะเมื่อเป็นเช่นนั้นมันกลายเป็นว่าไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตอยู่นอกบ้าน แล้วก็มีงานทำอยู่ตลอดเวลา มันเป็นไลฟ์สไตล์ที่ลงตัวสำหรับคนซึ่งอยู่ในประเทศที่เป็นเศรษฐกิจของเอเชีย แล้วก็เอเชียใต้ส่วนใหญ่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบบไทยเนี่ยชีวิตของไทยในเวียดนาม หรือแม้กระทั่งถ้าโดดไปที่อิสลามบาดแม้กระทั่งโตเกียวเนี่ยนะฮะไลฟ์สไตล์ในการกินนอกบ้านแล้วก็คุมค่าใช้จ่ายได้โดยที่ไม่ต้องกินในร้านหรูอะไรเงี้ย มันเป็นไลฟ์สไตล์ซึ่งโอเคสำหรับชนชั้นกลางนะยกเว้นว่าคุณมีรสนิยมที่จะต้องกินของที่อยู่ในที่ซึ่งมันราคาสูงอะไรเงี้ย แต่ว่าในกรณีของในประเทศในถ้าคุณไปดูในยุโรป หรือในอเมริกาตอนเหนือการกินข้างนอกบ้านมันเป็นเรื่องซึ่งต้องมีเงินเท่านั้น ยกเว้นว่าคุณจะกินบิ๊กแมคทุกวันนะนะฮะ ต้องมีเงินเท่านั้นคือถ้าคุณจะไปกินในร้านอาหารเนี่ยต้องมีเงินเท่านั้นหนึ่งคือทิปมันสูงมาก ทิปคือซื้อทาโก้ซื้อบิ๊กแมคได้อีก สามมื้อนะฮะทิปกินร้านอาหารเนี่ยแต่ว่า สอง คือว่าอาหารที่ชาร์จในร้านอาหารเนี่ยไม่ว่าจะร้านอาหารที่แบบมิชลินหรือไม่มิชลินธรรมดา ร้านอาหารเนี่ยมันแพงหมดเลย เพราะฉะนั้นเอาจริงไลฟ์สไตล์ก็คือกินนอกบ้านไม่ค่อยได้ ยกเว้นกินฟาสต์ฟู้ดพอกินนอกบ้านไม่ค่อยได้ ถ้ากินนอกบ้านต้องกินฟาสต์ฟู้ดเนี่ยพลเมืองโดยเฉลี่ยทั้งประเทศอ่ะจะมีปัญหา obesity นี่คือประเด็นที่ในประเทศยากจนและประเทศที่กำลังพัฒนารวมทั้งในไทยเนี่ยไม่ได้เจอความเสี่ยงเท่า เพราะฉะนั้นในสหรัฐปัญหาคือเมื่ออัตราเงินเฟ้อในกรณีของการ eat out กินนอกบ้านมันสูงขึ้น และเสร็จแล้วของในซูเปอร์มาร์เก็ตแพงขึ้นด้วยเนี่ยมันเป็น twin deficit problem twin problem double whammy คือคุณไม่มีตังค์กินอาหารนอกบ้านอยู่แล้วมันแพงเกิน มันไม่เหมือนกินอาหารนอกบ้านในในประเทศไทยที่แบบคุณกินอาหารแบบโดยทั่วไปมันก็ไม่ใช่ฟาสต์ฟู้ดมันเป็นฟาสต์ฟู้ดที่คุณภาพในไขมันต่ำกว่า แต่ว่าในกรณีของการ dine out ในสหรัฐเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่ชนชั้นกลางไม่มีตังค์เหลือที่จะไปกิน คือกินนอกบ้านได้เดือนละหนึ่งครั้ง yes เดือนละหนึ่งครั้งคำว่ากินนอกบ้านคือแพงตลอด ยกเว้นว่าคุณจะกินบิ๊กแมคทุกวันอย่างที่ผมบอก แต่ประเด็นก็คือว่าในที่สุดในขณะซึ่งเป็นเช่นนั้น แล้วราคาไข่ราคาไข่ซึ่งมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของราคาอาหาร ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่คุณจะต้องใช้ในการซื้อมาทำอาหารเนี่ยอาหารในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยแพงขึ้น แล้วประธานาธิบดีทำอะไรไม่ได้ แล้วเข้ามาเนี่ยกลับไปขึ้นภาษีนำเข้า ซึ่งอเมริกาเป็นประเทศซึ่งนำเข้าเพื่อมาบริโภค เพราะเป็นประเทศร่ำรวยแล้ว คุณไปขึ้นภาษีนำเข้าแล้วเกิดอะไรขึ้นไอ้ราคาของในซูเปอร์มาร์เก็ตก็แพงขึ้นหมดเลย พอคุณเว้นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยคนก็จะถามแล้วแล้วอาหารนะคุณเว้นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพราะว่าบริษัทอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เขาจ่ายเงินคุณเรียบร้อยเขาล็อบบี้เบ็ดเสร็จอ่ะงั้นก็ถึงคิวของอุตสาหกรรมอาหารละที่จะล็อบบี้หลังจากนั้นก็ถึงคิวของชาวนาแล้วชาวนาเนี่ยเขาเรียกว่าคำคำว่าอะไรอะ soybean ถั่วเหลืองเนี่ยคุณปลูกถั่วเหลืองป่ะคุณไม่ได้ปลูกถั่วเหลืองมั้งคุณ คุณส่งออกถั่วเหลืองอ่ะผมใช้คำว่าส่งออกเนี่ยคุณก็ต้องไปล็อบบี้ให้ทรัมป์เข้าใจว่าเฮ้ยผมส่งออกถั่วเหลืองไปจีน แล้วจีนไม่นำเข้าผมก็ตายดิไม่เคยมี economic suicide policy ที่แย่ขนาดนี้สำหรับสหรัฐอเมริกา คือมันน่าโมโหแทน ทุกอย่างไปได้ด้วยดี ในเรื่องเศรษฐกิจในสหรัฐมีปัญหาเฉพาะแบบให้ท้ายอิสราเอลไม่รู้จักจบ หาเรื่องอิหร่านไม่รู้จักจบ ให้ท้ายรัสเซียไม่รู้จักจบ มีปัญหาส่วนนี้แล้วก็ข่มขู่กรีนแลนด์ไม่รู้จักจบ แล้วก็หาเรื่องแคนาดาไม่รู้จักจบ แต่ที่เหลือในทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้มีปัญหาสร้างปัญหาขึ้นมาเองอ่างั้นส่องดูอัตราเงินเฟ้อคุณดูนะฮะอ่า Household Energy นะครับพลังงานระดับครัวเรือนซึ่งใช้กัน สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา ราคาอาหารในร้านอาหารขึ้นมา สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Personal care Medical care Medical care ขึ้นมาไม่มาก เพราะมันสูงอยู่แล้ววงเล็บ Overall inflation ตัวเลขเงินเฟ้อโดยเฉลี่ย สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์คราวนี้อัตราเงินเฟ้อไม่ต้องพูดถึงค่าเล่าเรียนการศึกษาระดับมหาลัยแพงเวอร์จนคนเขาไม่มีตังค์จ่ายกันมีให้เศรษฐีเรียนเท่านั้น prescription drug นะราคายาก็สูงขึ้นนี่ก็ขู่ขึ้นภาษีการนำเข้ายาอีกนะฮะ recreation แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ก็ราคาแพงขึ้น ก็มีที่ราคาถูกลงระยะที่ผ่านมา ก็จะเป็นขนส่งนะเข้าใจว่าขนส่งมวลชนอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ห้องโรงแรมก็คนไปเที่ยวน้อยลงละนะฮะคนไปเที่ยวน้อยลง เฟอร์นิเจอร์ถูกลงหน่อย แล้วก็มีของเล่นของเล่นหลังจากนี้น่าจะแพงขึ้น ตั๋วเครื่องบินถูกลง ตั๋วเครื่องบินถูกลงเพราะว่าเมื่อเศรษฐกิจอยู่ในสภาพซึ่งเป็นอย่างเงี้ยคนไม่อยากคนก็ท่องเที่ยวน้อยลงด้วยนะฮะราคาน้ำมันถูกลงเพราะเศรษฐกิจจะแย่ ราคาน้ำมันเนี่ยมันจะขึ้นลงตามเศรษฐกิจ ราคาน้ำมันลดลงฮวบเนี่ยแสดงว่าเศรษฐกิจมีปัญหาในเชิงดัชนีทางด้านการ forecast ตัวเลขเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นผมชอบชาร์ตนี้นะฮะชาร์ตนี้ดีนะฮะในขณะเดียวกันให้ดูภาพนี้ Apple Nvidia Big Tech Dell อ่านำเข้าสบาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ exemption ให้แต่ว่า Automaker ยังหายใจอยู่เดี๋ยว Automaker ก็จ่ายครับ จ่ายคือ lobby อะฮะ มันก็จ่ายอ้อมๆนะฮะ Mom and Pop Business นะ คนเขานำเข้า ทัพเปอร์วง Tupperware ไปนู่นนี่ขายก็จบ เครื่องทงเครื่องทอดจบ อุปกรณ์ต่างๆ ที่เอาไปใช้ในการประกอบธุรกิจก็จบ ภาพนี้มันสะท้อนทุกอย่างนะฮะ ในขณะเดียวกันคนซึ่งวิจารณ์ทรัมป์ในแบบที่ไม่เห็นด้วยได้แล้วยังอยู่ได้ในสังคมของ Republican ก็ยังมีแล้วนั่นก็คือ Elon Musk Musk goes where no other Trump advisors can publicly disagree with the president สามารถไม่เห็นด้วยกับประธานาธิบดีแล้วก็ยังอยู่รอดต่อไปได้ในหมู่สาย Republican นะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกเงินระดับ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านให้ประธานาธิบดีมันก็ทำให้ประธานาธิบดีไม่ด่ามัสก์คือสำหรับทรัมป์ทุกอย่างคือเรื่องของเงิน คือเอาจริงๆอ่ะผมมองว่าบางทีนักการเมืองทั่วโลกนะรวมทั้งในไทยอ่ะก็โดนกล่าวหาอย่างไม่แฟร์นักการเมืองทั่วโลกอ่ะโดนกล่าวหาอย่างไม่แฟร์ว่าเห็นแก่เงินแล้วก็เข้าไปทุจริตคอร์รัปชันทั้งนั้น แล้วก็หลายคนก็ถูกเอาออกจากตำแหน่งอย่างไม่เป็นธรรมเพราะว่าข้อกล่าวหานี้ เพราะว่ามันเป็นข้อกล่าวหาซึ่งฟังแล้วดูขึ้น แต่มันไม่เคยมีนะที่แบบเห็นเกินจริงจริงๆระดับเนี้ยระดับเนี้ยแบบที่เปิดเผยอ่ะโจ๋งครึ่มออกนอกหน้า ในภาษาอังกฤษก็เรียกว่า pay to play อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงนโยบายบริษัทเอกชนก็ต้องจ่าย คุณจะจ่ายอ้อมๆผ่านล็อบบี้คุณจะจ่ายโดยการโอนโดยตรง คุณจะเป็นผู้นำประเทศอื่น หรือคุณจะโอนเข้า crypto wallet ของเขาก็โอนได้ แต่อาจจะเจอประเทศตนเองดำเนินคดี แต่ที่นู่นไม่เพราะว่าประธานาธิบดีคุมอยู่ คดีทุกเรื่องซึ่งเป็น cryptocurrency fraud scheme เนี่ยกระทรวงยุติธรรมสหรัฐเนี่ยยุบหน่วยงานซึ่งฟ้องร้องคดีเกี่ยวกับคริปโตหมดแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนกลตสหรัฐก็แทบจะค่อยๆ ถอนฟ้องหมดเลยอะไรซึ่งเกี่ยวกับคริปโต เพราะว่าคนซึ่งเป็นประธานกลตคนใหม่ก็เป็นหนึ่งในคนซึ่งบูชาคริปโตเหมือนกันนะเป็น purveyor คนสำคัญนะฮะเบอร์นีแซนเดอร์นะฮะคนมาชุมนุมดูเยอะ เอ โอ ซี ด้วยนะครับ คู่นี้คือคู่ประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีคนต่อไปได้ไหม ได้ฮะ ภาษีจะเยอะหน่อยนะ ไม่ใช่ภาษีนำเข้า ภาษีบุคคลและนิติบุคคลโดยทั่วไปเนี่ยจะเยอะเลยแหละ ถ้าเกิดคู่นี้ขึ้น แต่ว่าดีกว่าทรัมป์อย่างแน่นอน ในขณะเดียวกันผมกระโดดไปดู Axios Trump Envoy นะครับ Iranian Foreign Minister meet คุยกันรู้เรื่องนะฮะ ผมจะให้ท่านผู้ชมดู ไอ จี ผมนิดนึงนะครับว่านี่ผมมี ไอ จี อันนี้ แล้วท่านผู้ชมเข้าไปตามผมใน ไอ จี ด้วยก็ได้นะครับ ผมก็จะอัปเดตเยอะแยะมากมายหลายประเด็นรวมทั้งเวลาคลิปซึ่งเราตัดเสร็จก็จะอัปโหลดขึ้น คลิปเต็มไม่ได้ขึ้น เพราะว่าคลิปเต็มมันใหญ่เกินไปและ ไอ จี ไม่ได้อนุญาตนะฮะเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมไลฟ์ไป สอง รอบแล้ว เพราะฉะนั้นก็ขอให้พักกลางวันอย่างมีความสุข ผมไลฟ์เยอะหน่อยช่วงสงกรานต์มันเป็นช่วงว่าง เป็นช่วงว่างสำหรับหลายคนท่านผู้ชมที่อยู่ที่บ้านด้วย เพราะฉะนั้นผมหาอะไรท่านผู้ชมดูถ้าหาอะไรให้ท่านผู้ชมฟังพูดง่ายๆแล้วก็ผมหาอะไรให้ตัวผมทำด้วยนะครับซึ่งบังเอิญมันก็มีคนสร้างเนื้อหาคอนเทนต์ตลอดเวลาและนั่นก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งสร้างคอนเทนต์ทุกวันจนผมไม่สามารถหยุดสร้างคอนเทนต์ได้ Tesla's website in China has removed the order now option for Model S และ Model X เว็บไซต์ Tesla ในจีนเนี่ยเขายกเลิกปุ่มที่สั่งรถยนต์ได้ทันทีแล้วนะฮะยกเลิกแล้วนะฮะ ถ้าทรัมป์ฟังภาคธุรกิจภาษีทั้งหมดที่เก็บกับจีนจะถูกยกเลิก โดยที่จีนไม่ต้องคุยกับทรัมป์แม้กระทั่งแอะ